สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่รายได้ข้อที่สองนะครับ ซึ่งเป็นรายได้ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับ มีรายได้กันแบบยั่งยืนยาวๆกันไปเลย แล้วเยอะที่สุดถึง สองร้อย ล้าน มันมาได้ยังไงนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าอินดีมทำไมจ่ายได้ถึง สองร้อย ล้านต่อเดือนนะครับ เอาละครับรายได้ข้อสองครับ เราเรียกว่ารายได้รายเดือนนะครับ สำหรับรายได้รายเดือนข้อนี้นะครับ บริษัทจ่ายสูงสุด สองร้อย ล้านต่อเดือนนะครับ เวอร์วังมากๆ จะได้หลักหมื่นหลักแสนเท่าไหร่ก็ดีทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่ว่าให้รู้ว่า limit อยู่ที่ สองร้อย ล้านต่อเดือนนะครับ แล้วมันคืออะไรครับ มันคือการซื้อซ้ำทำกำไรนะครับ ทุกคนก็เข้าใจดีแล้วนะครับว่าธุรกิจอินดีมนะครับที่พวกเราเข้ามาทำกันเนี่ยคือเราจะได้สิทธิในการขยายแฟรนไชส์ธุรกิจขยายสาขากิจการของตัวเองให้มันเติบโตออกไป ทุกสาขาที่เติบโตออกไปนะครับ จะมียอดกินใช้ยอดช็อปอะไรก็ตามนะครับ ผลประโยชน์ทั้งหมดจะถูกรวบรวมวิ่งกลับมาหาตัวของท่านนะครับ ตัวของพี่นี่แหละ ซึ่งผ่านระบบนะครับ binary ตรงนี้นะครับ ที่มันเติบโตลงไปเนี่ยนะครับบริษัทให้เรารับผลประโยชน์ได้นะครับ ลึกสุดนะครับ ยี่สิบ ชั้นนะครับ ยี่สิบ ชั้นนะ เนี่ย ยี่สิบ ชั้นตรงเนี้ย ฝั่งนะครับ โตข้างเดียวได้ลึกสุดถึงนะครับ หนึ่งล้านสาขานะครับ เนี่ย ถ้าเราโตสองข้างล่ะ ถ้าโตทั้ง ซ้าย โตทั้งขวาเราก็ได้สูงสุดนะครับ ก็คือ สอง ล้าน นะครับ สาขา เนี่ยครับ ถ้าพี่มีห้างของตัวเองผ่านออนไลน์นะครับ มียอดที่พี่จะรับผลประโยชน์ได้ทั้งหมด สอง ล้านสาขาเนี่ยที่จะวิ่งรายได้มาหาพี่ทุกเดือนเนี่ยนะครับ มันน่าสนใจขนาดไหนไปดูนะครับ การคำนวณนะครับก็คือขอให้ธุรกิจมันเติบโตเกิดการขยายจะด้วยฝีมือพี่หรือไม่ก็ตามครับ ด้วยผัง binary ตรงนี้เขาจะช่วยนะครับ ช่วยให้พี่เนี่ยรับผลประโยชน์ตรงนี้ คราวนี้นะครับ สินค้านะครับในแพลตฟอร์มที่รวบรวมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี โอ Top Course เรียนสินค้าบริษัทมหาชนสินค้าอินดีมเยอะแยะมากมาย แล้วพวกเราทุกคนสามารถรวบรวมได้ด้วย ในเมื่อพี่มีสินค้าพี่เอาสินค้าตัวเองมาร่วมนะครับ อยู่ในแพลตฟอร์มได้ด้วยนะ ทุกตัวคือสินค้าที่เราจะมาช็อปกินใช้นะครับ ในเว็บของเราเองในห้างของเราเองผ่านมือถือนะครับ ทุกสินค้ามันมีคะแนนของมันเองนะครับ step ในการซื้อนะครับมีสาม step ครับ ในนะครับตั้งแต่นะครับเดือนที่สามนะ เป็นต้นไปครับ เราจะซื้อ step ไหนก็ได้ step ที่หนึ่งครับ เรามียอดนะครับให้ครบนะครับสองร้อยนะครับคะแนนหรือ พี วี ซื้อในร้านตัวเองนะครับซื้อในเว็บตัวเองอัดยายซื้อขนมยายราคาประหยัดสุดครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่แหละครับเงินพันแลกเงินล้านเออนะมันมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ step ที่สองครับถ้าพี่มีการนะครับเพิ่มยอดของตัวเองนะครับกินชอบใช้ของตัวเองเป็นนะครับสะสมครบหกร้อยคะแนนหรือ พี วี นะครับราคาประหยัดสุด สามพัน กว่าบาท นะครับ step ที่สามครับ หนึ่งพัน พี วี หรือ หนึ่งพัน คะแนนครับ ห้าพัน กว่าบาท เป็นลูกค้าประจำในเว็บตัวเองยิ่งจะทำให้รายได้พี่ทวีคูณ นะครับถ้าพี่ step ที่หนึ่งพี่จะได้นะครับผลประโยชน์นะที่บริษัทจะวิ่งมาเนี่ยจากองค์กรที่เติบโตนะครับยี่สิบบาทนะครับต่อสาขามีล้านสาขาก็ยี่สิบล้านต่อเดือนนะครับแต่ที่มาที่ step ที่สองตัวพี่คนเดียวนะพี่จะรับผลประโยชน์นะครับที่สาขาละสี่สิบบาทสูงถึงหกสิบบาทต่อสาขา แต่ถ้าตัวพี่มาที่ หนึ่งพัน พี วี ในเดือนนั้นพี่จะรับที่นะครับสี่สิบบาทสูงถึงนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อสาขานะครับ ตารางตรงนี้จะทำให้พี่เข้าใจได้มากขึ้นนะครับสำหรับตารางตรงนี้นะ ว่านะครับผลประโยชน์เป็นยังไงนะครับ เนี่ยตารางของเรานะครับ เพื่อทำให้พี่ได้เข้าใจมากขึ้นนะไอ้นี่คือเราไอ้นี่คือทีมนะครับ สักครู่นะ เอาละครับ ตัวเราเองนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีมอยู่ฝั่งนี้นะครับอ้าวถ้าตัวเราครับเรามียอดนะครับที่ เนี่ย step ที่หนึ่งครับสองร้อย พี วี นะครับ step ที่สองครับหกร้อย พี วี step ที่สามครับ หนึ่งพัน นะครับ พี วี ส่วนทีมเราก็เหมือนกันครับถ้าเขาอยู่ step ที่หนึ่งครับเขามียอดสองร้อย พี วี นะ ถ้าเขามา step ที่สองครับหกร้อย พี วี ทุกคนมี shop เป็นของตัวเอง นะครับไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายใครทั้งสิ้นนะครับ เขามียอด หนึ่งพัน พี วี มันจะมาเจอกันนะครับในช่องนั้นๆมาดูครับสมมุติว่าวันเดือนนี้ครับพี่มียอดสองร้อยนะครับทีมพี่จะกี่คนห้าคนร้อยคนพันคนหมื่นคนไม่รู้ถ้าเขามียอดใครมียอดนะครับสาขาของเขามียอดสองร้อย พี วี พี่จะได้ส่วนแบ่งยี่สิบบาท นะครับ ถ้าเขามีหกร้อยล่ะพี่ก็ได้แค่ยี่สิบ ถ้าเขามีพันล่ะพี่ก็ได้แค่ยี่สิบนะครับ เอาจำนวนสาขาไปคูณเลยนั่นจะเป็นรายได้รายเดือนนะแต่ถ้าพี่มา step ที่สองครับ หกร้อย พี วี ถ้าเขามีสองร้อยพี่จะได้เริ่มต้นก็สี่สิบบาทครับมันมากขึ้นเท่าตัวนะคราวนี้แต่ถ้าเขามีหกร้อยล่ะพี่จะได้ที่หกสิบบาท ต่อสาขาแต่ถ้าเขามีพันหนึ่งล่ะพี่ก็ได้หกสิบบาทต่อสาขาเห็นไหมครับ สองถึงสาม เท่าแต่ถ้าพี่มาที่ หนึ่งพัน พี วี ตัวพี่เองครับเป็นลูกค้าประจำในช็อปตัวเองเพิ่มเลยครับ มันก็แค่เนี่ย สูงสุด ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยนะครับ ถ้าเขามียอดสองร้อย พี วี พี่จะได้เริ่มต้นที่สี่สิบบาท ถ้าเขามียอดนะครับหกร้อยพี่ได้ที่หนึ่งร้อยบาทนี่นะครับชนเพดานครับเขา หนึ่งพัน พี่ก็ได้หนึ่งร้อยบาท ตัวเลขง่ายๆครับเอาจำนวนสาขาที่มันเติบโตแบบทวีคูณไปคูณเลยสุดท้ายนี่คือสอง ล้านสาขาธุรกิจแฟรนไชส์ของพี่เอาตัวสองล้านมาคูณได้เลยครับเนี่ยคูณเข้าไปครับ ธุรกิจนี้ครับคุณก้องตั้งใจจะไประดับโลกนะครับมันจะเติบโตช้าเร็วนะครับก็ตามพี่จะมีรายได้จากข้อสองรายเดือนแบบนี้นะครับจากการเติบโตการขยายตัวแบบทวีคูณของธุรกิจ มันเลยทำให้ทุกคนนะครับที่ได้เข้าใจธุรกิจแล้วรู้เลยว่านี่นะครับคือโอกาสที่เราจะพลิกชีวิตกันแบบยั่งยืนนะครับเพราะอะไรนะครับ จำนวนธุรกิจนะครับที่มันเติบโตขึ้นก็เหมือนสาขานะครับของ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นแหละยิ่งมีมากก็ยิ่งดีสำหรับตัวเจ้าของเนี่ยตัวพี่เนี่ยครับ เติบโตไปเลยนะครับยิ่งดีนะครับพี่จะมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเรามีสาขาที่กระจายไปได้ทั่วนะครับทุกพื้นที่ นะครับไม่ว่าเกิดภาวะอะไรก็ตามในส่วนไหนก็ตามมันก็ไม่กระทบทั้งหมดอ่ะมันก็ยังเป็นช่องทางจากรายได้อื่นๆเข้ามาจุนเจือพี่นะครับดังนั้นนะพี่จะมีหมื่นสาขาแสนสาขาล้านสาขาอยู่ที่นะครับตัวพี่เริ่มเข้ามาแล้วแล้วก็มาลุยด้วยกันนะครับเอาละครับสำหรับรายได้ข้อสองนะครับบริษัทจะจ่ายเราทุกเดือนเดือนละครั้งนะครับรายได้เดือนนี้จ่ายเดือนหน้านะครับโอนเข้าศุกร์ที่สองของเดือนถัดไปสูงสุดสองร้อยล้านบาทต่อเดือนจะได้ไม่ได้อยู่ที่จำนวนสาขา นะครับที่มันเติบโตด้วยระบบไบนารีนะครับนี่คือรายได้ที่เกิดขึ้นได้จริงนี่คือคณิตศาสตร์นะครับทุกคนคำนวณได้นะครับเอาละครับสำหรับรายได้ข้อที่สองที่ทรงพลังมากๆนะครับ ก็ ให้ทุกคนได้เข้าใจประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ